สบายดีเนาะบันดาเอื้อยสโซอินเทอร์เน็ตเฟซบุ๊กทางหลายมือนี่กระดอกคู่นเองสิมาห่องเพลงปันฟังหักสำนัดไอกะทีมของเนสกาแฟแบ่งเนาะ้าว่าพอใจในกะติได้เนาะว่าเสียงมวนมวน,มวนเออกระเจ็บแล้วเนาะในเมื่อที่ไอ้บอกลากีดน้ำตามันจังสีจางหายไปคนเดอ,อร์แมเมนควยกะเสียใจลี กัดเจ็บซ้ำในที่ไอ้พาเขาเข้ามามาบอกน้องว่าให้ลืมเรื่องราวที่มีลืมซะเด้อคนดีอย่ามีเรื่องค้าข้า <c oughs> ไอ้ทิมน้องไว้กลางทางทิมนั่งให้นังห้องให้ทิมนั่งให้นังเสียใจทิมไว้คนเดียวตรงนี้ ี่หยดน้ำตาจะหยุดไหลเมื่อไอโผรมาย้ำยีความรักที่มีต่อจากนี้คงต้องทำใจกะเจ็บและ้วที่ไอไปมีคนใหม่เจ็บปวดหัวใจน้ำตาไหลพังยาวนึกถึงเรื่องรา ที่เคยผ่านมาให้ดีๆกับเขาโลดพี่สัญญาที่มีให้ลืมมันซะา,ายเห็ดให้น้องเสียน้ำตาอายสิใจนางอายทิมน้องไว้กลางทางทิมนางให้นางห้องให้ทิมนางให้นางเสียใจทิม คนเดียวตรงนี้กี่หยดน้ำตาจะหยุดไหลเมื่ออายโผล่มาย้ำเย้ความรักที่มีต่อจากนี้คงต้องทำใจขอให้อายโชกดีต่อจากนี้คงต้องขอลา เป็นอาไรกะเม็ดไหวไตยก่องมีโอนะเนาะเยวคุยสิไปปรับเปลี่ยน